นี่ costume วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกัน แต่ว่าถ่ายรูปก่อนไปที่ ปิเละลากูน นี่มาถึงท่าเรือแล้วจ้า โอ้โห แดด I love แดดค่ะ ท้องฟงท้องฟ้า อย่าพึ่งนะ เราน่าจะไปเรือลำนู้นอะ ตอนนี้เรามาถึงท่าเรือแล้ว อ่ะแล้วเราต้องไปไหนอะ ตรงนี้ก็คือมี ขายของ ค่ะ เข้ามาก็จะมีเคาน์เตอร์เช็คอิน แล้วก็ อันนี้ขายของที่ระลึกค่ะ แล้วก็มีอันนี้ให้ฟรีค่ะ แต่ว่าต้องมัดจำเป็นผ้าแบบนั้น ก็มีของที่เป็นแบบ Love Andaman ต่างๆ แล้วก็มาตรงนี้จะเป็น บาร์ให้ กุบกิบอาหารเช้า น้ำต่างๆ มีสับปะรด ชากาแฟ ก็มีที่ให้นั่ง แล้วก็
นั่นเองนะครับผมปิเละลากูนนะฮะเขาขึ้นชื่อว่าเอ่อน้ำเขาใสอยู่แล้วนะครับไม่เชื่อเรามองไปด้านข้างได้นะครับ ใครจะยกกล้องไปถ่ายก็ระวังโทรศัพท์ร่วงไปนะครับผมไม่มีใครดำเก็บลงเรือหางยาวกันที่คนไหนที่มีเรือหางยาวอยู่แล้วนะครับเขาจะมีเรือเรือหางยาวเนี่ยมารับที่นี่นะครับหลังจากที่เรือของเราจอดนิ่งสนิทแล้วนะครับผมเนาะ
ตอนนี้เรามาถึงที่หมู่เกาะพีพีแล้วค่ะ ตรงนี้เป็น Pileh ตอนนี้เราอยู่กันที่ปิเละลากูนนะคะ เรากำลังจะถ่ายรูปแบบว่าเรือหางยาวอ่ะ อยากจะแพนภาพไปให้ทุกคนดูนะคะ น้ำสวยมาก ตอนนี้เราอยู่กันที่ปิเละลากูนค่ะ สวยมากเลย ตอนนี้เขามาจอดแบบเหมือนเป็นข้างๆเกาะให้ถ่ายรูปแต่ว่า
อืม
มารับลงหน่อย เดี๋ยวก่อนอันนี้ถ่ายวิดีโออยู่นะคะ นะคะคุณ ว่ายน้ำกัน <laughs> เป็นไงบ้าง
ตอนนี้เรา
ดีไหม น้ำใส
ถ่ายรูป
ใสนุ่ม
เอาไปให้แฮมไม่เป็นผล
มีคนโดนหินบาดขอดูหน่อยค่ะ จึง เจ็บเจ็บหนึ่งนี่ไม่ใช่เม่นตำนะคะหินบาดค่ะ
ว่ายาวหรือว่า
นู่นหินน้องคนนู้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างน้ำเกลือก็โอเค
นี่ น้ำเกลือช่วยหยุดใช่ไหม
แต่ถ้ามีบัตเตอร์ก็ดีนะเดี๋ยวลอง
ไปอยู่ตรงนี้ไหม
แล้วก็ในส่วนของตัวถ้ำตอนนี้ก็ปิดตัวไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าเรียกได้ว่าปิดแบบไม่ให้เข้าเลยนะฮะเพราะว่ามี เอ่อบริษัทเอกชนเจ้าหนึ่งนะครับผมที่เขามาสัมปทานพื้นที่ตรงนี้นะครับพี่ๆจะสังเกตได้ว่ามันจะมีไม้ไผ่นะครับผมตั้งตระหง่านอยู่ขึ้นมานะครับมันเอาไว้เก็บรังนกนั่นเองนะครับที่นี่เนี่ยนกจะมาทำรังเยอะมากๆนะครับผมบริษัทนั้นนะฮะที่เป็นเจ้าของสัมปทานที่นี่ก็คือเอ่อป้ายน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับเป็นรูปนกนะครับผมสะกดด้วยศาสตร์นะครับ ผม นั่นแหละครับผม ก็ไปทุกๆปีนะครับผมเนาะอ่ะสำหรับตัวถ้ำตรงนี้นะครับผมก็มันจะมีมันจะเด่นในเรื่องของความใสด้านหน้าถ้ำนะครับของน้ำนั่นเองน้ำทะเลที่ใสมากๆนะครับถ้ามองบริเวณด้านหน้าถ้ำเราจะเห็นไปถึงแนวปะการังสีดำๆเขียวๆทางด้านนู้นนะครับผมซึ่ง
ไปตรงนู้น อุ้ยอุ้ยปลาปลา ตอนนี้เราอยู่ในทะเล ทะเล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  ดูดีท้องฟ้าสวยมากเลย
เดี๋ยวมิงจะเดี๋ยวมิงจะลงไปถ่ายด้านล่างก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเสยกล้องขึ้นมาช่วงเสยกล้องเดี๋ยวทุกทั้งสองคนดำน้ำแล้วทักทายกล้องหน่อยนะโอเคนะ
ว้ายโดนปะการัง เราไปข้างนอกแล้วไปไปไป ไป มาเราไปข้างนอก ไปมนุษย์กบ ทุกคนเคยเห็นหมูว่ายน้ำไหม เหมือนหมู สีชมพู น้องหมูสีชมพู ไปตรงนู้นเถิดเพราะว่าตรงนี้มันใกล้ปะการัง แล้วมันก็จะ ทิ่มเท้า อยากให้โดนอีกนะ
ด้วยอะไร
ปะการังน่ะหินอะหินอยากให้โดนหินปะ
อืม
ฉลาม ฉลาม เธอฉลามขวาง
เนี่ยฉลามมาฝั่งเนี้ย
มาไปทางขวา
ตัวใหญ่ปะ
เออเล็ก ฉลามหูดำ
แต่กล้องถ่ายไว้ถ้า
น่าจะทันนะไม่รู้อะ
มันเอาขาลงได้หรือเปล่า
มากับ Love Andaman นะคะ ก็คือจะมีลายบัฟเฟ่ต์เอาน้ำก่อนปะนี่แต่น้ำเปล่าชาน้ำแข็ง มาพักกินข้าว อุ้ยทราย น้ำอะไรเต็มไปหมดเลย นี่ไปล้างตัวมาแล้ว แล้วก็ไปตักอาหารมาแล้ว เป็นบัฟเฟ่ต์นะคะ อร่อย เป็นแบบว่าบุฟเฟ่ที่อร่อยอะรสชาติอะปกติมันจะจืดๆเนาะแต่ว่าปลาหวานอร่อยสุดอะไก่มันแข็งๆเราไก่มาปะ
ใช่ครับเนี่ย
ใช่ อืม
เอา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 เลยแต่หมายถึงไก่ทอดไม่ได้เอา
มันก็แข็งๆเหมือนกันอะ
อืม
ปลาดีสุด ฉันกลายเป็นสาวผิวแทนไปแล้วอะดูดิ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่กันที่เกาะพีพีดอนนะคะ ก็คือจะมีของขายมากมาย อย่างนี้ ดูแบบซบเซามากจริงๆนี่ไงโรตี มีร้านโรตี
ช็อกโกแลตเย็น
พัชรีเบเกอรี่เขามีนมอะไรอ่ะ อ๋อ โอ๊ต
ไม่รู้ว่าข้างในมันมัน
อ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอาอันนี้เขี่ยล้างเศษออกก่อนเนาะ
หรือเมื่อกี้ที่เจอฉลามเพราะว่าอันนี้
อันนี้น้ำเราซื้อมาจากร้านนี้ ร้านน่ารักนะ ข้างบนเป็นต้นมะพร้าวอย่างนั้นนะสวยเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ถ่ายรูปหน้าร้านออกมาคือสวยมาก
ในนี้มีโรงแรมด้วยค่ะ ในเกาะพีพีมีโรงแรมด้วย มีแบบสอนดำนงดำน้ำ แหมเก็บทุกที่เลยนะ ไม่เอาไม่เอาอุ้ยมีแม็กด้วยเธอ เออมีแม็กมีเบอร์เกอร์ชิง ไหนน้ำผลไม้อะ นู่นไงนู่นไงผลไม้
อ๋อ นี่คือท่าเรือ โหซบเซาของจริง สองปี รักสงบจบที่ เยี่ยม <laughs> คือโรตีนูเทลล่าบนเกาะพีพีนะคะ ซื้อมาในราคา แปดสิบบาท มาชิมกัน ชิมเลย รสชาติเหมือนแบบว่า ไม่ใช่นูเทลล่า <laughs>
นี่ คือ นี่คือเกาะไผ่หรือว่าเกาะแบมบูคือเดินมาจากตรงนู้นโคตรร้อน แล้วคือไม่ได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเพราะว่าห่วงแต่แบบหาที่ร่มอยู่ เป็นไงอันนี้จากกรุงทะเล โอ้ยเสียงเป็นไรลิ้นเปรี้ย
นี้เป็นขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไข่แดงเค็มนะครับมีไข่แดงใช่ไหมฮะโอเคมีอยู่เนาะนะฮะ <laughs> นะครับผมเนาะ
คือน่าจะอร่อยใส่
ทุกคนครับอันนี้นะครับผมกินเจทานได้เอออ่าใช่กินเจทานได้เป็นไข่ได้ใช่ไหมได้ได้
นี่ เป๊ปซี่ไม่ ไม่จำกัดเลยจ้ะ
นะฮะ ไม่ทันแล้ว <laughs> ทุกคนครับลองกันได้นะครับผมเพราะว่า
ต้องกลับแล้วจบแล้ววันนี้โปรแกรมพี่ๆค่ะ
สโลแกนของมาดามยูก็คือ คำแรกติดใจนะครับคำต่อไปติดคอ คำต่อไปอีกติดเตียงนะ นะครับผมลองทานขนมกันได้
นี่ขนมเปี๊ยะรองท้องนะคะ ใช้เวลาเข้าฝั่งอีกประมาณ สี่สิบห้า นาที น่าจะหลับอ่ะ ดูแล้ว จะบอกให้ชวน กัน <laughs> เอาออกมาชนกินเดี๋ยวนี้เลย เร็ว
เนี่ยเราเห็นไหมครับ
เออเอาอีก
ถ้าเกิดอาการติดคอนะฮะแปลว่าขนมเปี๊ยะอร่อย
มันกิน
แค่นี้
อร่อยไหม
อร่อย
ไส้อะไรโชว์
ถ่ายรูปแบบกินได้ไหมแก เอ้าไอ้จอยเขาไปเยี่ยมกันเหรอ
เดินออกไม่ได้
สนุกสนานไหมครับวันนี้ อุ้ย มาเอามาครึ่งนึง
ขณะที่ยังแบบออกแดดนิดเดียวก็ต้องกลับเข้ามาแล้วบอกว่าต้องบอกกันเลยว่าวันนี้อากาศดีมากๆนะฮะ เราได้เห็นปิเละลากูนที่ เรียกได้ว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกาะไผ่นั้นก็แสง